กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้กับช่องไม้พระเจ้า OP Channel นะครับ หรือเกมเมอร์แหละ วันนี้ผมจะมา เนี่ยครับ ค้นของอยู่ที่ หน้างานนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไปค้นมา แล้วเนี่ยทุกคนเห็นเนี่ย มันคือกล่องอะไร ผมรู้มันคือกล่องอะไรเว้ยแล้วกล่องเนี้ยแม่งมีค่าชิบหาย อยู่ดีๆมีคนมาทิ้งอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย ดู มึงดู ดูดิ ไอ้สัส มึงดูสี มึงดู แต่มันก็ใช้ไม่ได้บางส่วนเนี่ยอย่างเช่นอันนี้มันใช้ไม่ได้ แต่กับเราใช้ได้ ดูดิ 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 ดู มึงกล้าทิ้งได้ไงวะ เดี๋ยว เก็บกัน เดี๋ยวเก็บกัน แม่งเป็นของที่แม่งไม่กล้าทิ้งอยู่แล้วคันเป็นกูกูก็ไม่ทิ้งเปล่าวะ เพราะมันมีประโยชน์แถมมันเขียนได้ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าไอ้พวกสีเหี้ยเนี่ยมันต้องทิ้งนะ แต่กูเนี่ยกูวิ่งไปเก็บก่อน กูวิ่งเอาไปหยิบเก็บก่อน กูหยิบของนี่ เก็บก่อนนี่เอาไปเก็บก่อน เพื่อไม่ให้เด่นเกินไป กูจะหยิบเก็บไว้ตรงเนี้ย เก็บไว้ก่อน เก็บ และ 2013นะ ปี2013ของนี้ตั้งแต่ปี2013เนี่ย คันลูก ลบกันกลับไปลง JK เมื่อก่อนมันมีคำว่า JK เลยมีคำว่า KJ เลย แค่แม่งสลับกันเดี๋ยวแต่ผมมีของพีกว่านั้นอีก ผมมีของพีกว่านั้นอีกเดี๋ยวไปหยิบมาให้ดู นี่ มันคือ นินจาคาถา โคโนฮะเนี่ย โอโนฮะโอโนฮิเฮียไม่ แน่นอนว่าโคโน ฮะนะครับนินจาคาถาโคโนฮะซึ่ง อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ซากนะเว้ย ดู นี่กระดาษเหลืองเลย มันเปิด นี่ ดู คาถาโคโนฮะ นี่นี่ ตอนที่39ชื่อของหมอนั่นคือ โห ดูดินี่เล่มที่16นะ ไอ้เหี้ยกระดาษขาดโอ้โหเสียดายว่ะ เสียดายจัดกระดาษขาด เสียดายมากเลย กระดาษมันขาดว่ะไอ้เหี้ยใครทำวะ กูเอาให้แม่งตายเลยไอ้เหี้ย โหมีค่าชิบหายเลย นี่คือตอน 100กว่า อันนี้ซีซั่น2ไอ้ซีซั่น1ดิ เออ ไม่ใช่ซีซั่น2 ดูกระดาษเหลือง กระดาษโคตรเหลืองเลย นี่ใครอ่ะไอตัวทรายอ่ะ เออ นั่นแหละ เสียดายมาก อันนี้กระดาษขาดเนาะ เดี๋ยวกูค่อยไปซ่อม นี่ฉากในตำนาน นี่ อุ๊ย ไม่ใช่เก่าแก่เกิน 2001นั่นน่ะตีพิมพ์เท่าไหร่วะ อะไรอ่ะ ศูนย์การพิมพ์ชั้นกรุงเทพ มหานครโทรศัพท์ หมู่10ลิขสิทธิ์ จากอะไรไม่รู้นะครับ มีสาขาด้วยมียี่ห้อด้วยนะ อันนี้เล่ม16นะทุกคน นี่เล่ม16นี่เล่ม16เก่ามากไอ้เหี้ยมึงดูแม่งหนังสือยับเยินขนาดไหนอะดู นี่มีบางอันนี่กระดาษขาดอู้เสียดายว่ะเหี้ยกระดาษแต่ผมยังไงผมเก็บไปอ่านอยู่ดีเนาะ เดี๋ยวไปให้คนแถวนี้อ่าน หุย นี่ ลูฟี่ วันพีชยำยำช้างน้อยจำได้เปล่า มันเคยมีแจกวันพีชด้วยเหรอกูเพิ่งรู้นะ อันนี้วันพีช ตอนเท่าไหร่ ซีซั่นเท่าไหร่วะจำไม่ผิด ไม่ใช่ซีซั่น1อะซีซั่น1ไม่ใช่แหละ ซีซั่น3ซีซั่น4ผมจำไม่ผิดอะ ภาค4ภาค3ภาค4ผมลืมแล้ว ไม่ก็ภาค2อะมุ่งหน้าสู่แกนไลน์ป่ะวะ